สวัสดีจ้าพี่น้อง มาเบิ่งเศรษฐกิจพอเพียงปลูกไว้ในบ้าน มีบักเขือเทศ มีบักนาว ปลูกไว้บักนาวก็ทันได้เป็นหน่วยเป็นหยังดอก แล้วก็อันนี้อ่างบัวเลี้ยงปลา ไปถ้าเบิ่ง ร่มรื่นในบ้าน แล้วก็โหระพา แล้วก็สิมีกะเพรา กะเพรานี่ก็ลงใหม่ หลายต้นอยู่ เป็นเบี้ยอยู่ทางนี้ อันนี้ก็เด็ดหลายรอบแล้วล่ะ ผักเล็กๆ น้อยๆ ก็มาเด็ด แล้วก็มีบักพริกกะเหรี่ยง ปลูกไว้หลายต้นอยู่ จักสิติดบ่ติด เนี่ย ยังเป็นเบี้ยอยู่ เศรษฐกิจพอเพียง ของมันแพงก็ต้องปลูกไว้ เพื่อได้เด็ดได้ใช้จักหน่อยก็เอาเนาะพี่น้องเนาะ